อีหน่อยไปอนุญาต
ปีที่แล้ว
หมอปลา เอง
หมอปลาก็เห็น
ก็ตอแหลทั้งหมด
อืม
เราเนี่ยเห็นความจริง เฮียนะก็ชอบเองไง พอเขามาถึงนะเขาจะหาสมจิตนะสมจิตนะไปหน่อยนะวิ่งทะเลไปเลย หมอปลาเรียก
เอาเงินไปไหนไว้ไหนเนาะ
เอออยากได้เงินของ
ไอ้เราอยู่ไม่รอดจะนอนพูดยังไงเนาะ
เออตัวเองก็
เอาไปก็ใช้ได้ขนาดนั้นในเรื่องเราก็โทรมาให้เอา ขนาดหม้ออะไรเราก็ไม่ให้ล้างนะ
เออ
จะไปจักเอาทำไมนะ
ใช่มันจะใช้เองอย่าง
จากเราไม่ไม่ได้ซื้อออกทีไม่ซื้อใช้ที
เดี๋ยวพอเฮียนัดมานะ
ก็เด็กเสียงดังอยู่แล้วมันก็ใช้คุณนวดอีก
ใช่ใช่
เออ นวดแล้ว รำคาญกูไม่บีบมันกดแรงกดเมียงพี่ก็
มันกดให้แรง
แล้วนี่ก็
จริงๆชอบใช้เองเขาจะแกล้งเองนี่ ไม่ให้มาเจอเฮียนัดเอง
เออเหมือนนั้นมันทำไม่ถูกนะ ให้เงินสองพันนะ
พันเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มันเห็นตกพันนึงตัวหน้าเลยมันนั่นน่ะ
เออเห็นพันเดียวนั่นแหละ มันโตเลยไง
โยก็เลยไปบอกอะไร แล้วนี่นี่น่าจะรอดไหมล่ะเพราะว่า เจ้าบอกว่าตัวเล็กตัวสมจิตไม่เอาเงินแต่ว่าเงินสองพันนี้ต้องใช้กับยังไง
อืม
เพราะว่ายังเงินในสองอันนั้นว่ายังไงก็มาเอาแล้วก็มาเอาตรงนี้ ไหนก็ก็มาเห็น
แล้วไปให้เขาทำไมอะเฮียนะ แล้วแล้วใครเรียก
มัน เอางี้พี่แบม
ก็ต้องถามดินะ
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เฮียนัดมาเดี๋ยวฉันจะบอกเฮียนัดฉันไม่บอกไอ้หน่อยหรอกฉันจะบอกเฮียนัดเลยว่าว่าเฮียนัดมา
บอกว่าไม่ให้สมจิตดีกว่า
เออ เออใครใครพูด
ค่อยพูด
เฮ้ยฉันไม่บอกไอ้หน่อยหรอก
ค่อยว่าค่อย
เดี๋ยวเฮียนัดมาไอ้หน่อยมันวิ่ง นี่เลย
ไป
เออ
แล้วปวดฟันเหรอ
บดฟัน
มึงฟังว่า
อืม มันเป็นอะไรอ่ะ
ก็เห็นปลาเป็นบ้าหาว่ามัน
ว่าอยากปลาเป็นบ้า
ปลากับกูมันในห้อง
เออ
เล่นไหนก็ค่อยมีนัดนี่ไม่รู้จักกันมั้ยรู้จักนะเพราะวันนั้น
รู้ ก็รู้จักกันสิก็มันเดินปีไปหา เออ
น้องกับกูที่ไม่รู้จักว่าเงินเงินนัดอะไร มันรักกันทุกวัน
ใช่ค่ะที่โทรคุยกันด้วยกลางคืนอ่ะ
หน่อย
แอบโทรคุยกันด้วย
โทรศัพท์นะแต่เฮียนัดไม่ให้ เหมือนเราโทรไปขอไปโทรไปขอเงินเด็ก เฮียนัดไม่ให้
เออ
นี่นัดไม่มีบ้านนี่เหรอ
มีบ้านคนออกหลังโตหลังใหญ่
อยู่ตรงไหน
อยู่นู่นแหละ ไอ้หน่อยมันติดมาแล้วมันมาทำอยู่เห็นคุยกันอยู่อยู่วะ
โอ้ยแสดงว่า อันนั้นที่ว่า มันพูดใส่มึงเลยประชดใส่พวกมึงพวกเขามึงเวลามันอยู่นี่มันก็เลยรู้ว่า มันกับหน่อยอย่างนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนตั้งแต่สองวันตรงนู้นไหม อย่าไป ถ้ามันก็หลอกเอามันไปก่อนทีละร้อยนะถ้ามันนี่ก็นะป้าถ้ามันนี่ก็
อืม ใช่ใช่ใช่
เราเดินหนีมาไม่ได้เขาก็
อืม
อันนี้ไหนเอาเฉยๆอย่างนี้ก็ถ้าเงินเยอะมันกินไม่ได้ข้าวลิตรละสองบาทสามบาทเองทุกวันนี้นะ ถ้ามันมาเราก็เอาทีละร้อยนะป้านะ
ไม่เราก็เฮียนัดเขามาให้มันต้องสองพันแล้วมาให้เธอร้อยเดียวไม่ใช่ไง
อืม ก็แค่แค่ว่าถ่ายรูปอะไรนี้ไว้ก็เราค่อยให้ตำรวจดูไปตามที่ว่า
ไม่ใช่
เสียงออดแล้วก็ทำไมต้องให้คนที่เห็นยืนยันแต่ถ้ามากูไม่ใช่เห็นจริงนะอืม
แล้วทำไมต้องเอาอีกหน่อยต้องเอาสองพัน
อืม
ด้วยแล้วพอเราเคยยืม
ก็ยายหน่อยเคยเอาทุกวันกับยายนัทน่ะ
อืม แต่เราว่าอีกหน่อยแต่เราว่าหน่อยไม่นิสัยไม่ดีว่ะ
เอาเงินน่ะ
อืมอืม
สมจิตเราบอกเงี้ยหน่อยเขายืมตังค์ร้อยดิมันบอกไม่มีแต่พอเขายืมแกแกบอกมีอ่ะ
วันนั้นที่ที่ที่ว่า
มันไม่เคยให้ยืมตังค์เลยนะ
หมอตุ้งตะแกมา อามก็ได้กินเม็ดหนึ่งนะเดี๋ยวไหนเขาไม่ให้กินใช่ไหมอืม
เออ ใช่
ขอบคุณนัทนะอืม เขาพูดอย่างนี้แล้วทำไม
อืมอืม
ยายนัทมาเนี่ย มาคุยกับยายหน่อยที่ว่า เอาให้ยายหน่อยสองพันใช่ไหมวันนั้นได้พันหนึ่งก็
อืม
เนี่ยมันรีบให้แกไปทำมัน
แล้วเอามาให้กูทำไมวะ
เออ
รู้สึกไปด้วยเนี่ย
อืม
มันรีบอ่ะหน่อยมันรีบให้แกไปทำอะไรหลังบ้านแล้วมันมาทำหน้าบ้านกับว่าเดี๋ยวเห็นเฮียนัดก่อนเห็นไหม
เนี่ย
เออมันไล่หน่อยเจ้าแหล่
อืม
มาแล้วมาแล้วไอ้พวก
มาแล้วเหรอ
ไอ้พวกมัน
เออไม่พูดแล้ว
เออเออ เออ
เห็นไหมมันมาหน้าบ้านแล้วสมเจตเห็นไหม
เออเออไปก่อนก่อนไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นไหมมันมันแวบมาหน้าบ้านแล้ว
มันใช้เองเห็นไหม
เออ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  แอบถ่ายนะคะเราไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้เขาเปิดเพลง เต้นทั้งน้องเตยทั้งคุณสมจิตเมื่อกี้บ่นปวดฟันอยู่นะ แป๊บเดียวมาออกกำลังกายอีกแล้ว เร็วจริงๆมีเสียงเพลงไม่ได้นะมีเสียงเพลงชอบ ชอบเสียงเพลง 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 นะปิดนิดหน่อย ปิดปิดเสียงหน่อย เออ อยากเป็นชั่วนะไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้นะชอบเสียงเพลงมากเลยเขาเปิด เพลง แต่ที่บ่นว่าปวดฟันอยู่นะ เปิดแป๊บๆวันนี้ดีหน่อยอารมณ์ดีหน่อยไม่ค่อยไม่ค่อยฉุนเฉียวเมื่อวานนี้ฉุนเฉียวทั้งวัน ผ่านทั้งนั้นผ่านทุกคน วันนี้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ เด็กน้ำใจเช้าๆวันนี้อากาศเย็นมากนะคะไม่รู้ว่าเอฟซีที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างแต่ที่นี่เพชรบุรีนี่ เย็นมาสี่วันแล้วนะคะสี่ห้าวันแล้วนะคะมีลมมีอะไร หนาวนะคะให้ เอฟ ซี ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะที่นี่เราผู้ป่วยก็ รักษาสุขภาพกันเหมือนกันนะคะกินยากันด้วยอะไรกันด้วย อากาศจะเปลี่ยนแปลงนะคะจะปรับสภาพร่างกายไม่ทันยังไงให้ฟรีดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะคะ อะไร ว่าหน่อยอะไร
นะครับ ผมพูดว่าเจ๊หน่อยเนี่ย
เอะ เออ
น้ำตาชอบไหลออกข้างเดียวเวลาตื่นเช้า
เออเออเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอันนั้นรักผู้ชายข้างเดียวอยู่อยู่ด้วยกันไม่นานๆหรอก
เหรอ
อย่างเงี้ย
โอ้โห
แป๊บเดียวก็ทิ้งกันไป
โอ้โหมึงนี่เป็น
ใครทิ้งใคร
เจ๊หน่อยกับ อันผู้ชายแหละ
มึงนี่ดูโง่เฮงเขาขนาดนี้เหรอ
มีแฟนคนไหนก่อนแป๊บเดียวก็ทิ้ง
เราทิ้งเขาเขาทิ้งเรา
เหรอ เออ
เจ๊แหละบอกเลิกกับเขาเมื่อกี้เขาบอกผมไงว่า
เออ
เคยคบอันผู้ชายอันทั้ง
เออ
สองสองเดือนน่ะเอาไปมาทิ้งกันแป๊บเดียวเขาชวนไปดูหนังปุ้มบอกเลิกกับเขาเลย
เนอ นี่นี่นี่เออหน่อยนี่แกเจอตานะถ้าแกเจอสมจิตแล้วแกจะหนาว เออเออนี่ตามันดูโง่เฮงให้แล้วเลย
ทีนี้ทีนี้
เพราะอะไรเป็นเพราะอะไร
อัน
น้ำตาไหลข้างเดียวเพราะอะไร
บ้านนะครับอัน แกแก รักกันเขาข้างเดียวไง
เลย
แล้วอัน อันนั้นไม่รัก
พอเขารักตอบ
ไม่ไม่ไม่รักเขาจริงจังไง
อ๋อก็เลยน้ำตาไหลข้างเดียว แล้วจะทำไงให้หายอ่ะ
อันนั้นครับ
หมอดูจากสำนักไหนวะเนี่ย
ต้อง ต้องต้องต้อง
เออ ทำไงทำไง
ต้องอันถ้ามีคู่ปุ๊บคู่ชีวิตปุ๊บต้องรักเขาจริงจังเลย
อ๋อแล้วแล้วแล้วน้ำตาจะหายอ๋อที่ทางแก้เหรอ
อืมมันมันไม่ไหลข้างเดียวแน่นอนเพราะว่าถ้าเขาอันทิ้งเราหรือยังไงเนี่ยน้ำตามันจะไหลออกสองข้าง
เออ สองข้างโอ้หน่อยฟังไว้นะหน่อยฟังไว้ฟังไว้
ถ้าถ้าเราเสียใจอ่ะ
เออฟังไว้ฟังไว้แหมเขาดูโง่เฮงให้ดีจริงๆ เธอต้องฟังไว้ข้างหนึ่งฟังฟังหูไว้หูแล้วกันเอา <laughs> อ๋อถ้ามีแฟนแล้วถึงจะหาย
ครับ
ใช่ไหมไอ้น้ำตาไหลข้างเดียวอะนะ
ใช่ครับ
เออหน่อยเตรียมหาคู่เลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสมจิตมาบอกเลยขอเฮียนัดเลย
นี่นี่ครับ
สมจิตเมื่อวานด่ากันแทบตายนะบ่ายนะตกกลางคืนไปหาเรา
เออ เออ เหรอเออเออ
ไปหารับจ้างนวด
เลอ <laughs> เขาบอกแล้วมันดีแป๊บแป๊บ
เออ บอกขอรับจ้างนวดโอ้ดีเลยี่อ่ะคืน
เดี๋ยวมันก็หายเออเดี๋ยวมันก็หายน แหละอารมณ์ของสมจิตเขาแหละ
แต่ พบ พบแต่ พบแต่เพื่อนเป็นผู้หญิงไม่พบเป็นเพื่อนเป็นแฟนกับผู้ชายบ้างเลย
เออ เนอไม่รู้ได้ไงหน่อยมันเขาเป็นผู้ชาย กำลังแย่งกันอยู่สมจิตอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย เออ
นี่ไงเดี๋ยวเขาก็ออกมาแล้ว
เอา
เออ
อาจารย์หมออยู่นี่แล้ว
เจ๊ผมถามจริงเห็นสมจิตเป็นผู้ชายเนี่ยหรือไงทำไม ชอบมันนักอ่ะ
เออเออ เขาคู่ปรับกัน เออว่าสมจิตเขา
อ๋อ
แต่กลางคืนกลางคืน
หึงเฮียนัทไม่เข้าใจเปล่า
อ๋อ
กลางคืนก็ดีกัน
เออแล้วก็คืนดีกัน
เป็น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 คู่ปรับกันแต่เมื่อคืนผมลงมาเนี่ยเห็นเป็นนวดให้กันนะ
เออ เออก็นี่ไง
เออ มันเดินไปหาถึงที่เลย
เออ
บอกว่าหน่อยมานวด
เออเดี๋ยวก่อน เช้ากับวันทะเลาะกันแต่คืนดีกันเข้าใจป่ะ
อ่า กลางคืนไปหาตังค่าขนม
เออเออเอออันนี้อันนี้ก็เขาเขาคู่ปรับกันคู่เนี้ย
เป็นเป็นไงครับ
แล้ว
นวดนวด
เออ
อันสมจิตนวดให้เมื่อคืนมีอารมณ์ไหม
เออ
จะมีอารมณ์อะไรกูปวดเมื่อย
เออ <laughs> <laughs> มันก็เข้าใจถามเนอะ มันไม่มีอะไรจะถามใช่ป่ะ
แล้วผู้ชายนวดอะมีอารมณ์มึง
เออ เออเออไหมได้ยินไหมดูได้ยินพี่หน่อยเขาพูดเปล่า
เอ้า นี่ไหมนี่ไง
เออ
ก็พูดได้อยู่ว่าถ้าผู้ชาย
ผู้หญิงนวดจะมีได้ไงเออถ้าผู้ชายนวดไปอย่าง
นวด นวด นวดอันมีอารมณ์ทำไมไม่มีผัวสักครั้งเมื่อกี้
แกก็ อ้าวพี่หน่อยก็ไม่หาเองอ่ะเขาสวยเลือกได้เขาเป็นคนที่สวยเลือกได้เขาเขาเลือกคนนะพี่หน่อยเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะแกนี่